สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู สวนผักแป้นของผมเองนะครับ วันนี้ นี่คือรายได้หลัก ของสวนผมเลยนะครับ นะครับ ที่เราตัดส่งประจำเลยนะครับ เราจะพามา ดูปัญหาของมันนะครับ ใบ มันจะเป็นใบไหม้ใบอะไรนะครับ นี่ครับ ใบเหลืองๆแบบนี้นะครับ นี่ไม่ได้มันไม่ได้เป็นโรคนะครับ มันถอดใบใหม่นะครับ ถอดยอดนะครับนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันจะแตก ยอดใหม่เลยนะครับ ของเก่ามันก็จะ เนี่ยครับ มันผ่านรอบนะครับ รอบแล้วเราไม่ได้ตัดนะครับ มันก็จะ ถอด ใบใหม่แล้วนะครับ มันจะขึ้น ลำต้นที่สูงขึ้นนะครับ น้ำหนักมันก็จะเยอะครับ เพราะอัน รอบก่อนนี้ผมไม่ได้ตัดนะครับ ผมปล่อยผ่านไปเลย นะครับ นี่คือสวนของ เราเองนะครับของผมเองนะครับ บางคนก็ตกใจนะครับ ใบมันเหลืองเป็นโรคหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วไม่ได้เป็นโรคนะครับ แค่เขาจะ ออกเป็น ใบใหม่เท่านั้นเองครับ ใบ แตกยอดใหม่นะครับ ลำก็จะขึ้นสูงนะครับ วันนี้คราวนี้น้ำหนักก็จะดีครับ แต่เราก็พลาดโอกาสนะครับ โอกาสที่เราจะตัดส่งเขา รอบแรกเราก็ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะไม่มีเวลานะครับ นี่ครับ ต้นพวกนี้ครับเนี่ย แตกยอดใหม่ก็จะสูงใหญ่นะครับคราวนี้ แปลงนี้ครับ ก็ประมาณอยู่สองแปลงนะครับ ที่ผมตัดไม่ทันนะครับ นี่ครับ พวกนี้ ก็ใกล้จะตัดแล้วครับอีกจัก ประมาณสิบห้าวันผมก็จะตัดแล้วเนี่ย ถ้าตัดไม่ทันก็ ถอดยอดอีก นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นโรคง่ายๆหรอกครับ ผักพวกนี้ นี่ครับ ผมขยายออกมานี่ได้ หนึ่งเดือนนะครับ เนี่ย ผมปลูกพวกนี้ ขยายออกมาแปลงพวกนี้ ดูแปลงนี้ครับ ดูแปลงนี้จะ เหลืองเยอะเลยนะครับเนี่ย เขาถอดยอดใหม่เยอะเลยครับเนี่ย โอ้ แปลงนี้ผมเพิ่งเอามาปลูกนะครับเนี่ย ได้อาทิตย์หนึ่งครับเนี่ย สวยมากเลย โอ้ถอดยอดใหม่เยอะครับ ปลายเหลืองนะครับเนี่ย ถ้าปลายเหลืองนี้ไม่ต้องตกใจครับ เขาจะแตกยอดใหม่เท่านั้นเอง นี่ครับ สวยไหมครับสวนของผม อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับ ไม่มีอะไรมากไม่ต้องตกใจครับ มันไม่ได้เป็นโรคง่ายๆหรอกครับผักพวกนี้ แค่เขาถอดยอด แล้วก็จะสวยกว่าเดิมนั่นเองครับ